ค่ะ พบกับช่องหวดศรีชาแนลนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดี 6 โมงเช้านะคะ ของเช้าวันพฤหัสบดีที่สิงหาคมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศดีหลายค่ะพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เช้าๆ เลยค่ะ นี่ลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มื้อนี้ก็สิแบบว่าเพิ่งตื่นค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สิเมื่อยล้านะคะเนาะ แบบมื้อนี้สิมาปั่นน้ำผลไม้สู่กินจ้ะ สิมาพาปั่นน้ำผลไม้กิน บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ปั่นน้ำผลไม้กินแซ่บๆ เผื่อว่าให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ สดชื่นใช่ไหมคะ ในช่วงเช้าๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ แค่อันสิมาแนะนำสูตรที่แบบว่าเฮ็ดจั่งใดสาวยโสนี่คือลดน้ำหนักได้ เพราะว่ากะกินผลไม้ปั่นน่ะแม่จ๋าเนาะพี่น้องเนาะ สิบอกว่าแต่ก่อนน้ำหนัก 66.7 เอ้ย 66.9 กิโลเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำหนักเหลือแค่ 60 กิโลแล้ว ลงไป 6 กิโล 7 9 ขีด 6 กิโล 9 ขีดจ้าพี่น้อง ลงไปตีไป 7 กิโลเนาะค่ะเนาะ หวดศรีเคยหนักประมาณ 55 56 57 ตอนนี้เหลือแค่ 3 โล เราจะเอาลงให้ได้ จะให้มันเหลือแค่ 57 โลคือเก่าพี่น้องจ้า คือมีความรู้สึกว่าดี แฮปปี้ค่ะพี่น้อง ก็เลยมีความรู้สึกที่แบบว่า สิมาแชร์สูตรผลไม้ปั่น สูตรนี้ก็คือว่าแค่เราใส่ผลไม้ที่เฮามัก ปั่นๆๆๆ ลงไปนะคะ บางคนว่า เอ้ย จะไปปั่นอิหยังให้มันยุ่งยาก บ่เลยค่ะพี่น้องคะ คำว่าปั่นมันยุ่งยาก มันบ่ยุ่งยากหรอกค่ะ ที่จริงอะ เฮากินน่ะก็ง่ายๆ นะคะ ซื้อมากิน แต่ว่าเฮาอยากกินหลายๆ อย่างรวมกันในเวลาเดียวจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลยต้องปั่น ปั่นรวมกันจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะหวดศรีสิขอไปเตรียมของก่อนนะคะ ผลไม้เราซื้อมาแช่ไว้ในตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาปั่นสู่กินค่ะพี่น้อง ปั่นให้เบิ่งค่ะว่าปั่นออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหวดศรีชาแนล หวดศรีหีสวดชาแนลด้วยนะคะทุกคนค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ คนอารมณ์ดีกะตื่นมากะสิสดชื่นเบิกบาน มีร่างกายที่ดี สุขภาพที่ดี เราก็จะสดชื่นเบิกบานในทุกๆ วันนะคะ เป็นคนนิสัยร่าเริงอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าปกติหวดศรีก็เป็นคนแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มักเว้ามักม่วนเฮฮาทะลึ่งตึงตังแน่ เพราะว่ามันเป็นตัวของเจ้าของนะคะพี่น้อง มันมีความสุขค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไผก็ อุ๊ย เว้าเล่นเว้าหยอกเว้าม่วนไปเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีความสุขของเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเค บ่ว่าหลายยายห่างจ้าพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนึงนะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง ตื่นมาบ่ได้กินหยังอยู่ แล้วก็เมื่อยล้าแฮงค่ะพี่น้องจ๋า อยากหาแนวกินแซ่บๆ ปั่นน้ำผลไม้กินกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปชมกันเลยนะคะว่าปั่นออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง จะอร่อยไหม เผื่อเพื่อนๆ ในนี้ หรือว่าใครในนี้ที่กำลังมองหาสูตรลดน้ำหนักอยู่ หรือว่าสูตรที่กินบำรุงตัวเอง ได้ทั้งสวยภายในสู่ภายนอก หน้าตาผิวพรรณนะคะ จะบอกว่าแต่ก่อนหวดศรีเป็นคนที่มีสิวขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ถามว่าหน้าดีบ่ 100% กะ มันก็บ่ได้สวยเพอร์เฟกต์หน้าใสขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าพี่น้องคะ แต่ว่าสิวนี่คือยุบ บ่มีสิวขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องนะ ก็จะมีบ้างเวลาเราจะเป็นรอบเดือนเนาะ ผู้หญิงเราก็จะรู้กัน โอเคค่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ไปปั่นกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ตอนนี้สาวยโสกะเตรียมของแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิปั่นเป็น มีแก้วมังกร แล้วก็มีแครอทนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลแดงนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลแดงนะคะ แล้วก็เป็นแอปเปิลเขียว แล้วก็เฮาก็สิใส่เสาวรสไปนำจ้า อันนี้คือสัดส่วนนี่คือตวงแล้วแต่ไผมักเด้อค่ะเนาะ อันนี้แต่ว่าสาวยโสนี่สิกินแบบว่าเฮ็ดเป็นเหยือกใหญ่นะค่ะ ปั่นแก้วใหญ่ไว้ถ้ากินแบบกลางคืนพร้อมเวลาหิว อันนี้จะเป็นบีทรูทเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปล้างไปหั่นดีๆ แล้วก็มาจัดสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิมาเว้าถึงสรรพคุณของแต่ละอย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิใส่น้ำบักนาวไปนำค่ะ เฮาสิใส่น้ำบักนาวไปนำประมาณ 3 หน่วยเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว บัดทีนี้มื้อนี้เฮาสิบ่ใส่แอปเปิลเขียวหลาย เพราะว่าเฮาต้องการ เฮาได้ความเปรี้ยวจากมะนาวแล้ว เฮาก็สิเน้นเอาความหวานจากแอปเปิลนี่มาซอย ความหวานจากนิดนึง แล้วก็ความเปรี้ยวได้จากเสาวรสก็หลาย แล้วบีทรูทนี่คือจะเป็นรสชาติแบบว่าคล้ายๆ พวกแครอทน่ะแม่จ้าพี่น้อง บัดทีนี้เฮาสิใส่บักโมนำเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาน้ำจากแตงโมแล้วก็ความหวาน ใส่น้ำ ใส่ความหวานจากแตงโมมาเป็นตัวซอยในการปั่น เพราะว่าสิบ่เติมหยังเลยนะคะพี่น้อง ปั่นเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่เติมน้ำตาล บ่เติมน้ำพี่น้อง ไม่ใส่น้ำเชื่อม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ คือเราจะปั่นกินแบบเพียวๆ อย่างนี้ คือเราเน้นได้ความหวานจากผลไม้นะคะพี่น้องคะ แล้วก็จะมีนี่จ้าพี่น้อง อิหยังก็คือบักนัดจ้า สับปะรด สับปะรดมาเป็นตัวช่วยในกากใยอีกชนิดหนึ่ง คืออันนี้ซื้อแบบแม่ค้าที่เพิ่นหั่นให้แล้วจ้า ซื้อมาติดตู้เย็นไว้นี่ค่ะ เฮาก็สิปั่นทุกอย่างนี่รวมกันจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปหั่นไปล้างเตรียมแล้วก็ จ้า พี่น้องจ้า สาวยโสเตรียมของแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ปั่นอิหยังกินแน่ เฮาปั่นกินเพื่อเป็นของสุขภาพนะคะ บำรุงร่างกายของตัวเองนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อความอร่อยก็จะมีบ้างถ้าคนชอบกินผักกินผลไม้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสาวยโสนี่กินแบบนี้จนว่าชินนะคะพี่น้อง คือกินบำรุงเจ้าของนะแม่ค่ะ บำรุงทุกส่วนในร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเฮานี่พออายุหลายๆ ขึ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องบำรุงแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวสิมาแนะนำกันก่อนนะคะเนาะ ว่ามื้อนี้สิปั่นอิหยังไปแน่เนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ขอแนะนำเสาวรสก่อน เสาวรสนี่สิมีเป็นวิตามินซีเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเนาะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ เสาวรสนะคะเนาะ เราจะใส่เสาวรสลงไป แล้วก็จะมีสรรพคุณของเสาวรสก็คือวิตามินซี แล้วก็ช่วยบำรุงในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ คนที่ถ่ายยาก ถ่ายไม่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ถ่ายบ่เป็นปกติของชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้สิมีไฟ ก็สิมีกากใยแหน่จากเมล็ดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เฮาขับถ่าย แล้วก็แอปเปิลเขียวก็จะมีสรรพคุณก็คือว่าต่อต้านอนุมูลอิสระจ้าทุกคนค่ะ บำรุงผิวพรรณ บำรุงเล็บ บำรุงผมนะคะ ก็จะมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ คือตัวนี้นะคะ ทุกคนจ๋า สรรพคุณก็สิแตกต่างกันไป ที่จริงก็สิมีผล สรรพคุณหลายกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ว่าสาวยโสก็สิจำได้แค่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือด ไขมันอุดตัน ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ ทุกคนจ๋า จ้า เฮาบอกให้ฟังคร่าวๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แครอทก็จะมีเป็นแบบว่าไฟเบอร์กากใยอาหารช่วยในการขับถ่ายด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงเกี่ยวกับอะไรอะ เกี่ยวกับการ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะค่ะ บำรุงเกี่ยวกับระบบในร่างกายนะแม่ค่ะพี่น้อง แล้วก็แก้วมังกรก็จะมีฤทธิ์ในการแบบว่าช่วยให้ ลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้จะไม่มีรสหวานมาก รสหวานอ่อนๆนะคะ บำรุงผิวพรรณได้เหมือนกัน ต่อต้านอนุมูลอิสระ ผลไม้ทุกอย่างนี่กินเข้ามาคือสิเกี่ยวกับผิวนะคะเนาะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะ ก็สิมีวิตามินต่างๆกันไป แล้วก็บีทรูทนะคะเนาะ บีทรูทนี่ก็คือว่าสิมีสรรพคุณว่าบำรุงเส้นเลือด บำรุงหลอดเลือด บำรุงหัวใจ ช่วยในการไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วยในการไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้น อันนี้จะแก้ดับร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยนะจ๊ะเนาะ แก้วมังกรจ้ะ บีทรูทเนาะค่ะเนาะ ซ่อยในการอาการคนที่ว่านอนบ่หลับ กินข้าวบ่แซ่บ อันนี้สิไปบำรุงนะคะเนาะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรา หลักๆก็คือเกี่ยวกับการไหลเวียนของเส้นเลือดนะคะ หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดอุดตันนะคะ นี่จะไปช่วยเร่งในการไหลเวียนให้ปรับสภาพให้กลับมาสมดุลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แตงโมค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็ช่วยในการ อันนี้มีสารยับยั้งเชื้อมะเร็งนะ อันนี้ก็มีสารยับยั้งเชื้อมะเร็งด้วยเหมือนกันนะคะ แตงโมนะคะเนาะ มีสารยับยั้งเชื้อมะเร็ง บำรุงผม บำรุงผิวพรรณ แล้วก็สิมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซ่อยในการที่แบบว่าบำรุงโลหิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแตงโมนี่สิเป็นผลไม้รสหวาน แต่ว่าสิหวานโดยธรรมชาติ สิบ่เฮ็ดให้อ้วนนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าน้ำตาลกลูโคสนะคะ ที่อยู่ในแตงโมนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไวไปจักหน่อยหนึ่งบ่ค่ะ เฮาแนะนำก่อนว่ามื้อนี้เฮาปั่นอิหยังแหน่นะจ๊ะเนาะ หนึ่ง แตงโมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีสอง เสาวรส สาม แก้วมังกร สี่ บีทรูท แล้วก็จะมีแครอทค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แอปเปิลเขียว แล้วก็สิมีแอปเปิลแดง มื้อนี้คือเฮาปั่น เฮาสิบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่น้ำเชื่อม บ่ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราต้องการ อันนี้คือได้น้ำจากน้ำมะนาว ก็คือว่าเราได้วิตามินซีจากน้ำมะนาว เรากินนี่คือรสชาติก็คือมันก็ไม่ได้อร่อยเหมือนที่ว่าเราปั่นใส่น้ำตาลนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้กินเพื่อให้มันแซ่บปานนั้นค่ะพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพบำรุงเจ้าของค่ะ ผลพลอยได้จากการบำรุงสุขภาพตัวเองสวยจากภายในสู่ภายนอก ผลพลอยได้ก็คือว่ามันก็ไปซ่อมแซมทุกอย่างนี่นะคะ ก็สิมีคุณประโยชน์ของเขาเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายของเราให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็ปรับสมดุลให้ร่างกายเรานะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือว่าได้ความหวานจากแอปเปิลแดง ได้ความหวานจากอันนี้นิดนึง แล้วก็ได้ความหวานจากแตงโมค่ะพี่น้องคะ อ้อ ลืมไปค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง สาวยโสสิใส่อันนี้ไปนำนะคะเนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึง นี่นะคะ อีหยังก็เขาเอิ้นนะ สับปะรดค่ะพี่น้อง สับปะรดนะคะ บักนัดจ้ะ ความหวานจะได้สับปะรดนะคะ ได้ความหวานมาจากสับปะรด ได้กากใยจากสับปะรด แล้วได้ความเปรี้ยวของหยัง เฮาใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ อาจสิบ่หวานคัก บ่แซ่บปานใดอะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวยโสสิลงมือปั่นแล้ว เดี๋ยวสิปั่นให้เบิ่งว่าออกหน้าตาปั่นออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่แนะนำสำหรับคนที่ถ่ายยาก นอนบ่ค่อยหลับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับที่แบบว่าเมื่อยล้า บางทีเราเฮ็ดงานเราพักผ่อนบ่พอแม่นบ่คะพี่น้องจ๋า ร่างกายเรามันก็ล้าเนาะค่ะเนาะ เราก็เติมสารอาหาร เติมวิตามินเข้าไปค่ะ ให้ร่างกายเราแม่นบ่คะเนาะ ซ่อมแซมให้กลับมาแข็งแรงปกติคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นะคะ คือของที่เราเตรียมไว้แล้ว แล้วเราก็จะมาปั่นนะคะ ทุกคนจ๋า โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งปั่นออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง อร่อยไหม เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยค่ะ โอเค โอเคจ้า พี่น้อง กล้องสิอยู่ไกลหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามุมนี้มันบ่มีมุมตั้งกล้องได้นะจ้าพี่น้องจ๋า มันตั้งได้แค่มุมนี้มุมเดียว แนมเห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพามาปั่นกินนะคะ นี่นะคะ คือที่เฮาเตรียมกันไว้นะคะนะ ที่เฮาบอกสรรพคุณบอกไปก่อนหน้านั้นนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า มาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็สิสงสัยว่า เอาคือบ่เอาเม็ดบักโมออก เฮาสิบ่เอาเม็ดออกเนาะค่ะ เม็ดแตงโมก็คือกินเข้าไปเลยค่ะ ปั่นให้มันละเอียด แล้วก็ไปเป็นกากใยเป็นไฟเบอร์ ช่วยให้เราเร่งในการขับถ่าย คือน้ำหนักลงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อาจจะสิอ้วนนิดนึงค่ะ นี่นะคะ หุ่นจากที่เคยแบบว่าจั่งใดล่ะ อันนี้ถือว่าจ่อยลงนะคะ ใส่ก็ใส่ชุดนอนอยู่นะคะเนาะ ขออภัยในความไม่สุภาพด้วยนะคะ <laughs> เอาเลยจ้ะทุกคน ปั่นเลยนะคะ อันดับแรกเนาะค่ะเนาะ หวดศรีก็สิใส่เป็นอันนี้ลงไปก่อนแล้วกัน แตงโมค่ะพี่น้อง แตงโมนะคะ บำรุงโลหิตนะคะ จ้ะ บำรุงหลอดเลือดได้ด้วย แล้วก็บำรุงผิวพรรณนะคะเนาะ สรรพคุณบอกไปก่อนหน้านั้นแล้ว เราจะใช้น้ำจากแตงโมนะคะ ช่วยในการที่ว่าให้มันปั่นให้มันละเอียดนะพี่น้องเนาะ จ้า โอเค เห็นหลายๆ จังซี่สิว่า อุ้ย คือปั่นหลายสิพอบ่ พอค่ะ เพราะว่าปั่นออกมามันสิเหลือแค่นิดเดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่บักโมส่ำนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราสิใส่เป็นอันนี้ก่อน อันนี้แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอปเปิลเขียวนะจ๊ะเนาะพี่น้อง แอปเปิลเขียวนะจ๊ะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปั่นเรา เดี๋ยวเราปั่นลงไป อันไหนมันบ่พอ เดี๋ยวเราจะหยิบใส่ใหม่จ้ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้คือเรามาแชร์สูตรนะคะ สูตรกินเพื่อสุขภาพนะคะพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสกับมันขนาดนั้นค่ะ นี่จากที่เคยแบบว่าอ้วนแบบจะถึง 70 อยู่แล้ว ตอนนี้แบบ 60 โล คือแบบภูมิใจแบบมากที่ตัวเองทำได้นะคะ เจ้าของเฮ็ดได้ก็มีความสุขกับภูมิใจค่ะพี่น้องจ๋า จ้า โอเค โอ้ คือเต็มแต่ว่า โอเค เดี๋ยวเราสิใส่ไปส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวปั่นลงไปก่อนให้มันยุบ พอยุบแล้วเราจะนั่น เพิ่มมาอย่างอ่ะ พอมันยุบเสร็จแล้วเราค่อยเติมใหม่ เดี๋ยวเราจะเติมอย่างอื่นลงไปเลยนะคะ ก็จะมีเป็น เดี๋ยวเราเติมไปเรื่อยๆ เลย มีเป็นอันนี้นะคะ สับปะรดใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าสับปะรดเราซื้อมากิน เราก็จะปั่นลงไปเลย สับปะรดก่อนนะคะทุกคน จ้าพี่น้อง ปั่นลงไปเลยค่ะ อ๋อ ลืมเลยค่ะ น้ำบักนาวค่ะพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ได้วิตามินซี น้ำมะนาวนี่จะมีสรรพคุณก็คือว่า ล้างคอเลสเตอรอล ในหลอดเลือดนะคะทุกคนล้างไขมันในหลอดเลือดนะคะแล้วก็นี่บีทรูทนะคะบีทรูทค่ะทุกคนจะใส่ลงไปเลยค่ะบีทรูท เมื่อกี้แครอทเขาใส่ลงไปแล้วนะคะแล้วพี่น้องเนาะแครอทใส่ลงไป มันเป็นสีปันสองรอบอันนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยแก้วมังกรค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ จากแก้วมังกรค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะแก้วมังกร นี่จ้าพี่น้องนาซีแนมเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ไกลจักหน่อยนึงค่ะเพราะว่าตั้งกล้องมุมนี้ตั้งบ่ได้องศาเลยค่ะมันสิแนมบ่เห็นของของเฮาจ้าพี่น้อง จ้าเฮาก็จะใส่ไปประมาณนี้แล้วก็จะเป็น อ่ะ ปิดแล้วก็ปั่นอีกรอบนึงก่อนดีกว่า สีสันสวยงาม อ่ะแป๊บหนึ่ง พักก่อน โอ้เกือบเต็มถูค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะไหนนออันนี้เราอยู่ไหนนะเมื่อกี้ไม้ของเรานะคะเราจะมาเขี่ยกับไอ้นี่นะคะทุกคน สีเอาใหม่มาเคี่ยกับอัน เสาวรสลงไปค่ะเพิ่มความเปรี้ยวจากเสาวรสได้วิตามินซีอีกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะเสาวรส นี่นะคะทุกคนค่ะ เสาวรสใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วค่ะเนาะสีซุ้มหน้าตาไกลๆค่ะตอนนี้มันไกลจักหน่อยนึงเพราะว่าเราอยากให้เห็นนั่นผลไม้ที่เราใส่นะคะพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้อง โอ้ปั่นมานี่คือแบบเต็มถูเลยนะคะหอมหอม เสาวรสนี่สิหอมเวลาคือจังแบบบักฝรั่งบักสีดาเวลามันสุกนะแม่ค่ะพี่น้องกลิ่นหอมคล้ายๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หอมเหมือนฝรั่งที่สุกแล้วนะแม่บักสีดาบ้านเราเนี่ย นะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลย คุณประโยชน์เน้นๆเลยจ้าพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะได้คุณประโยชน์เน้นๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็อะไรใส่ได้อีกอันนี้น่าจะยังได้อยู่แครอทค่ะ หมักหมูอีกจะตอนนึงเต็มแล้วค่ะพี่น้องบีทรูทน่าจะใส่ได้แค่นี้เดี๋ยวที่เหลือเราไว้ปั่นกินวันต่อไปได้นะคะจ้ะโอเคปั่นอีกรอบนึงป้าจนมาหล่นถูพี่น้องปิดฝากระสิบได้พี่น้องอ่ะว้ายล้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอเคจ้ะทุกคนได้แล้วนะคะผลไม้ปั่นของเรา เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆในนี้ดูกันนะคะ ว่าจะหน้าตาจะออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ที่เหลือเขาก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะกินค่ะไว้ถ้าปั่นมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะมีผลไม้ ซื้อปิดตู้เย็นไว้ตลอดค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่ไป นี่ ฝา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 ปิดเลย นี่นะคะเขาสิเทใส่ขวดนี่นะคะเนาะพี่น้องเนาะเราจะเทใส่ขวดนี้นะคะ เอาไว้กินทีนี้มาเทใส่แก้วชิมก่อนว่าแซ่บบ่ แซ่บไหมพี่น้องออกส้มๆเปรี้ยวๆ คนขามันอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมาเบิ่งจ้าพี่น้อง ว้าว หน้าตาน่ากินมากได้ความแดงนี่ออกแดงๆนี่คือได้มาจาก บีทรูทด้วยค่ะพี่น้องคะนี่นะคะก็จะได้ สีสันนี้ออกมาจากบีทรูทพี่น้องนี่นะคะ น้ำผักผลไม้รวมบางทีหวดศรีกับใส่ เซอร์ลาลีไปน้ำค่ะถ้าบ่มีเซอร์ลาลีก็ใส่เป็นผักขึ้นฉ่ายบ้านเฮาก็ได้ค่ะพี่น้องมีประโยชน์นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันแล้วก็ลองชิมดูนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะทุกคนค่ะดูนี่เลย เห็นป่ะค่ะเพื่อนๆดูสีสันสิคะน่ากินไหมนี่เดี๋ยวเราจะกินแก้วใหญ่ๆนี่เลย โอ้ทุกคนค่ะน่ากินไหม แซ่บไหม อันนี้เทใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เทใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้กินค่ะพี่น้อง มา ชีส นี่แล้วจ้าพี่น้อง สิพามานั่งกินเห็นบ่กินอ่างก็ได้ค่ะแป๊บนึง แซ่บ อยู่ในนี้มีแต่ประโยชน์นะคะ อยู่ในนี้ ประโยชน์ล้วนๆเลยนะคะทุกคน กินมื้อแลง แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ กินมื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นเช้าจ้าพี่น้องจ๋า มื้อแลงก็เทกินประมาณนี้ มื้ออื่นเช้าตื่นมาก็กินตอนเช้าๆ ท้องว่างๆ แฮ่งท้องว่างๆ แฮ่งกินดีค่ะพี่น้อง ร่างกายเรานะคะ ตอนท้องว่างๆ ตื่นเช้ามาหลังจากที่เราขับถ่ายเสร็จแล้ว ดื่มจั่งซี้ลงไปค่ะ มันสิดูดซึมดีคือหยังนี่ค่ะพี่น้องเนาะ ที่เหลือนะคะ เสียดายค่ะ ติดแก้ว เฮาสิบ่ถิ่มเด้อพี่น้อง เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ล้างแก้ว ทิ้ง เสียดาย ทิ้งไม่ได้ ปั่นเทื่อหนึ่งกินได้สองมื้อ บางทีก็สามมื้อค่ะพี่น้อง ปั่นครั้งเดียวนะคะ ปั่นให้คุณพ่อ ปั่นให้คุณแม่กินก็ได้จ้าพี่น้องจ้า ปั่นให้คนที่เรารักกินนะคะ เพราะว่ามันเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน อย่าไปคิดว่า เอ้ย กินจั่งซี้นะบ่ สิมาลดอิหยัง มันบ่แม่นเด้ค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะว่าทุกคนก็สิแบบ จั่งใดล่ะ แต่ว่าที่เน้นคือว่าอันดับหนึ่งเลยนะคะเนาะ ให้กินเพื่อสุขภาพ จ้าพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ ตื่นเช้าอยู่บ้าน เพราะว่ามื้อวานนี่พาหมู่ไปเฮ็ดธุระไปอุบลมาจ้ะ ไปเที่ยวเมืองอุบลมา แต่ว่ามีเวลาไปเที่ยวเมืองอุบลไปแค่แป๊บเดียวค่ะ พาหมู่ไปธุระซื่อๆ บ่ได้มีเวลาไปเที่ยวไสเลย อยากเที่ยวคือหยังนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสสิพาไปทัวร์อุบลเนาะค่ะเนาะ ไปกินก๋วยจั๊บญวนแหม แซ่บๆ ของกินแบบหลายพี่น้อง ร้านก๋วยจั๊บญวนแบบว่ามันป่าเห็ดแหมพี่น้อง อุ้ย แบบหลาย ก๋วยจั๊บญวนเมืองอุบลนะคะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าไปสิพาไปกินใหม่ เพราะว่ามื้อวานนี่ไปแบบเวลาน้อยแฮงค่ะ พาเขาไปธุระซื่อๆ ฟ้าวไปฟ้าวมา ฝนก็ตกจ้า มื้อนี้ก็เลยอยู่บ้านเบิดมื้อ ตื่นแต่เช้า ฝนตก อากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ได้ยินเสียงฝนบ่ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กค่ะ นี่คือเช้ามืดนะคะ 6 โมง 7 โมงเช้าบ้านเรานะคะทุกคนจ๋า จ้ะ โอเคค่ะ เพื่อผู้ใดอยากเอาไปปั่นกิน กะตามนี้ คือมันสิกินง่ายค่ะ สูตรเฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนี่คือว่ามันสิออกหวานลงโตพอดี เพราะว่าถ้าเราไปปั่นแบบอันนี้หลาย ถ้าบางคนก็อย่าไปใส่น้ำเชื่อมหลายเด้อค่ะ ถ้าติดหวานก็ใส่น้ำเชื่อมหน่อยหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ อย่าไปใส่หลาย เพราะว่าเฒ่าแล้วค่ะเนาะ สาวยโสก็ 30 อัพแล้วนะคะเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นใช่ไหม ก็คือว่าเราก็ต้องดูแลเจ้าของนิดนึงค่ะ คนเราร่างกายเราใช้ เราต้องตอบแทนร่างกายเรานะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าร่างกายเรานี่คือแบบว่าเราใช้เขามาแบบว่านานแล้วนะคะทุกคน ร่างกายนี่คือสิ่งที่ต้องดูแลที่สุด ถ้าเกิดร่างกายเราป่วยอ่อนแอไปนิดๆหน่อยๆนี่ กลายเป็นว่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ถึงคุณจะมีเงิน 100 ล้าน 10 ล้าน ใช่ไหมคะ ถ้าคุณป่วย คุณลุกจากเตียงไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารอให้ตัวเองป่วยนะคะ บางคนอาจสิเลือกทานอาหารเสริมก็บ่ผิดค่ะ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามีเวลาก็ปั่นผักผลไม้สดกินนำแหน่จ้าพี่น้อง คุณประโยชน์มันก็จะต่างกันนะจ๊ะเนาะ แนมเห็นอันนี้จ้า เสาวรสมันติดอยู่นี่หน่อย จักหน่อยหนึ่ง หอม แซ่บพี่น้อง มันมีติดเปลือกจักหน่อยหนึ่ง สิขวดปั่นว่าหั่น อร่อยค่ะ โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวยโสสิขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะ มานั่งเว้า เมาท์ปากเหม็นให้พี่น้องฟังโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่าน เพื่อนๆ FC ในนี้ที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ อาจสิมีคลิปใหม่ๆ ขึ้นมาให้เบิ่ง แต่ว่าก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ก็บ่ทันได้คล่อง บ่ได้เก่งปานใด ก็กราบขอโทษขออภัยแหน่นะจ๊ะเนาะ อันใดที่เป็นความรู้เป็นประโยชน์ ก็สินำมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ในนี้ได้รับชมกันนะคะทุกคนจ๋า หรือว่าใครมีประสบการณ์ดีๆ หรือว่าอะไรที่ดีๆ อยากจะแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนจ๋า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ